ครับ ถัดมาก็ปลากระป๋องครับผม ผมใช้สามกระป๋องเลย นี่ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาทำกับข้าวง่ายๆ ครับ ต้มยำเห็ดใส่ปลากระป๋องครับ ไปทำกันเลย ครับ ขั้นแรกก็เนี่ยมันมาคั่วเครื่องกันนะครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็พริกครับ นี่ เอาหอมๆ เลยครับ นี่ครับ คั่วได้ประมาณนี้ก็ใส่น้ำครับผม นี่ประมาณนี้ครับ ครับ ถัดมาผมก็ใส่มะเขือเทศครับ นี่ ใส่ก่อนเลย แล้วก็มะขามครับ นี่ ใส่หมดเลย แล้วก็ตามด้วยเกลือนิดหน่อยครับ ใส่ผงนัวไปก่อนเลยครับ นี่ รอน้ำเดือดครับ ครับ ถัดมาผมก็ใส่เห็ดครับ เห็ดรวมเลยแบบนี้ครับ ใส่เห็ดก่อน รอน้ำเดือดอีกสักครู่ ครับ ถัดมาก็ปลากระป๋องครับผม ผมใช้สามกระป๋องเลย นี่ ครับ ถัดมาก็พริกขี้หนูทุบครับ นี่ โรยหน้าเพิ่มความเผ็ดครับ เราจะมาชิมรสชาตินะครับ โอ้โห เค็มครับ ขอเค็มเพิ่ม นี่ครับ หนึ่งทัพพี สองทัพพีครับ แล้วก็ความเปรี้ยวครับ สักครึ่งลูกก่อนครับ เต็มกะละมัง เต็มกระทะคือเก่าครับ ครับ เมื่อรสชาติได้ที่แล้วก็นี่เลย ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อยครับ ไปเลย นี่ครับ เรียบร้อยครับ ไปจัดจานกินข้าวกันดีกว่าครับผม ต้มยำเห็ดใส่ปลากระป๋อง มากินข้าวกันครับผม สวัสดีครับ มากินข้าวกันครับ นี่ ต้มยำเห็ดครับ ใส่ปลาป๋อง ไปซดน้ำก่อนเลย ชื่นใจ นี่ครับ ปลาป๋อง โอ้ ซดน้ำชื่นใจครับ อื้อหือ หอมเครื่อง โอ้ สุดยอด นี่ครับ ซดน้ำร้อนๆ ลงคอเลย เนี่ยครับ มีพริกขี้หนูด้วย ได้ใจ เมนูนี้สุดยอดครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม